ดร.มัลลิกาขออนุญาตกราบเรียนถามว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหม ปลัดจังหวัดสระแก้วเนี่ย ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ นโยบายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย นะยังขลังอยู่หรือไม่มีใครเนี่ยเชื่อถือนโยบายของท่านบ้าง บัญชีหนังหมาอีแก๊งกะโหลกกะลาพวกนี้800อำเภอทั่วประเทศ 1,500 กว่าโรงพักทั่วประเทศ นะ แล้วก็ประมาณ เกือบ 80,000 หมู่บ้านทั่วประเทศเหล่านี้เนี่ยจะต้องขึ้นบัญชีหนังหมาไอเด็กกะโหลกกะลาและแก๊งผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านแล้วหรือยังมันต้องลงไปทุกอนูหมู่บ้านแล้วหรือยัง มันไม่ควรจะมีใครใหญ่เกินกฎหมายและไม่ควรจะมีใครใหญ่เกินกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเราจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับอบต.เรายังต้องจ่ายเงินเดือนท้องถิ่นให้กับ บรรดาพวกผู้นำท้องถิ่นทั้งหลาย เรายังจะต้องจ่ายเงินเดือนให้กับปลัดจังหวัด ปลัดอำเภอนายอำเภอทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยคำถามก็คือว่า เราเนี่ยจะจ่ายเงินเดือนให้พวกท่านเนี่ยอยู่ต่อไปอีกหรือไม่และอย่างไร ถ้าหากท่านยังไม่ขึ้นบัญชีหนังหมาผู้มีอิทธิพลเหล่านี้แล้วป้องกันไม่ให้เหตุมันเกิดอ่ะ ยายป้ากบจะต้องไม่ตายถ้าเกิดว่าที่นั่นนายอำเภออรัญญประเทศเข้มแข็งและก็ขลัง และกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้มแข็งแล้วก็ขลัง เด็กเนี่ยมันจะต้องไม่กะโหลกกะลาเด็กมันก่อเหตุมาไม่รู้จะกี่ครั้งแล้วกี่เรื่องกี่ราวแล้วจะมานั่งร้องไห้ทำไม เด็กมันก่อเรื่องมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วกว่าจะมาถึงมือตำรวจเนี่ยกว่าจะมาถึงมือบิ๊กโจ๊กเนี่ยไอเด็กกะโหลกกะลาพวกนี้ก่อเรื่องมา7 ครั้ง8 ครั้งและตอนนี้เนี่ยขบวนการของมันมี 30-40 คนก่อเรื่องมาไม่รู้กี่เหตุแล้ว เพราะตอนนี้เหตุมันเกิดขึ้นเต็มไปหมดเนี่ยอยู่ในมือของการร้องเรียนของไอ้เนี่ยไอ้พวกไอ้ มูลนิธิต่างๆที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะ คำถามก็คือว่าฝ่ายปกครองเนี่ยทำอะไรกันอยู่ การป้องกันเหตุเกิดคือเรื่องของผู้คุณใช่หรือไม่การตั้งด่านสกัดกั้นอันธพาลทั้งหลายเป็นเรื่องของผู้คุณใช่หรือไม่ การที่ต้องขึ้นบัญชีผู้มีอิทธิพลไม่ว่ามันจะเป็นใครมันเป็นหน้าที่ของผู้คุณใช่หรือไม่ การที่จะต้องมีการควบคุม อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆอิทธิพลกำลาบต่างๆมันเป็นนโยบายกระทรวงมหาดไทยใช่หรือไม่ฉันถามว่าใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ชาดาไทยเศรษฐ์ สระแก้ว คุณต้องไปแล้วอนุทินชาญวีรกุลสระแก้วคุณต้องไปแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว คุณทำอะไรอยู่ เรื่องนี้เนี่ย จะโยนขี้ไปให้เฉพาะตำรวจไม่ได้หรอก ก่อนที่ยายกบเนี่ยเขาจะต้องไม่เสียชีวิตนะและกรณีลุงเปียกเนี่ยแกก็จะต้องไม่เป็นแพะนะถ้าหากว่ากลไกของฝ่ายปกครองเนี่ยทำงานอย่างแข็งขันเช่นเดียวกัน คุณป้าบัวผันเนี่ยแก ไม่สมควรต้องตาย คุณป้าบัวผันแกไม่สมควรต้องตายหรอกคุณป้าบัวผัน คุณเชื่อไหมเดี๋ยวจะมีคนแต่งเพลง คุณป้าบัวผันถ้าไม่ใช่พี่แอดคาราบาวก็ต้องเป็นใครสักคนหนึ่งนี่แต่งเพลงคุณป้าบัวผัน คุณป้าบัวผันชีวิต ที่สุดแสนจะลันทด